จากนปชมานะฮะเพื่อที่จะมาขับร้องให้กับพ่อแม่พี่น้องนะฮะได้ฟังเพลงจากนักต่อสู้ประชาธิปไตยอีกท่านหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราได้รับฟังการปราศัยนะครับจากวิทยากรหลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นทางด้านสื่อสารมวลชนก็ดีตัวแทนจากนักโทษการเมืองนะครับรวมไปถึงกับตัวแทนของภาคประชาชนหลายหลายๆภาคส่วนนะที่มาร่วมกันในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วนะครับขอเชิญพบกับพี่ขวัญเมืองบึงพลานนะครับผมนะฮะนักร้องนปชครับ
แดงใจวายงามหลายแท่นอ สู่บ่ท้อนอคนเสื้อแดงแต่ละคนอดทนเข้มแข็งสร้างสีแสงแห่งประชาธิปไตย แดงใจวายไปทั้งแผ่นดินมาช่วยทักษิณกลับคืนเมืองไทยประชาชนยากจนเข็นใจเพราะตกอยู่ภายใต้เผด็จการ ประชาชนต้องการผู้นำมีความชอบธรรมนำรัฐบาลบ่เอานอรับลวงพรางในทุนขุนนางอำมาตย์สามาน บ่เอารัฐธรรมนูญสองห้าห้าศูนย์สองมาตรฐาน บ่เอางูเห่าพันธมานสร้างสถานการณ์บ้านเมืองวอดวาย แดงใจวายไปทุกแห่งหน มาขับไล่โจรปล้นประชาธิปไตย เผด็จการไล่มันออกไป ทักษิณกลับไทยประเทศไทยจะได้เจริญประชาธิปไตยรัฐไทยใหม่จะได้เจริญประชาธิปไตยคนเสื้อแดงจงเจริญ ประชาชนจงเจริญ ประชาชนจงเจริญ คนเสื้อแดงจงเจริญ แดงใจวายงามหลายแท่นอ สู้บ่ท้อนอคนเสื้อแดงแต่ละคนอดทนเข้มแข็ง สร้างสีแสงแห่งประชาธิปไตย แดงใจวายไปทั้งแผ่นดินมาช่วยทักษิณกลับคืนเมืองไทยประชาชนยากจนเข็นใจเพราะตกอยู่ภายใต้เผด็จการ ประชาชนต้องการผู้นำมีความชอบธรรมนำ รัฐบาล บ่เอานอรับลวงพรางในทุนขุนนางอำมาตย์สามาน บ่เอารัฐธรรมนูญสองห้าห้าศูนย์สองมาตรฐาน บ่เอางูเห่าพันธมานสร้างสถานการณ์บ้านเมืองวอดวาย แดงใจวายไปทุกแห่งหน มาขับไล่โจรปล้นประชาธิปไตยเผด็จการไล่มันออกไป ทักษิณกลับไทยประเทศไทยจะได้เจริญประชาธิปไตยรัฐไทยใหม่จะได้เจริญประชาธิปไตยคนเสื้อแดงจงเจริญ คนเสื้อแดงจงเจริญ ประชาชนจงเจริญ คนเสื้อแดงจงเจริญ ประชาชนจงเจริญ ครับ ต่อเลยนะครับวันนี้วันที่สิบเก้ากรกฎาคมวันที่สิบเก้าเป็นวันเจ็บปวดเราสูญเสียพี่น้องผู้ร่วมอุดมการณ์ เก้าสิบกว่าศพเพื่อประชาธิปไตยใช่ไหมครับพี่น้องครับ เลือดในกายสละได้เพื่อประชาธิปไตยเพื่อคนไทยในแผ่นดินถิ่นเกิดกายเพื่อพี่น้องคนรวมชาติสุขสบายคนทั้งหลายคือวีรชนคนนปช มีผู้ทำลายชาติยังบังอาจเอาปืนมายิง สาลาแล้วทุกสิ่งยิงให้ตายก็ไม่ท้อ สู้เพื่อลูกหลานคนทางบ้านที่ตั้งตารอประชาธิปไตยนั้นหนอชาวไทยขอทวงคืนมา ขอสู้ตายเผด็จการร้ายทำลายชาติไทยสู้ด้วยใจสงบสันติและอหิงสา ตายเป็นตายคนรุ่นใหม่หัวใจสั่งมาเกียรติประวัตินั้นนาเธอทูลไว้กับนปช เลือดในกายสละได้เพราะถูกข่มเหง เอามันคงมาแบ่งให้ยำเกรงให้กลัวให้ท้อ เลือดไทยเข้มนักเพราะรักชาติไม่กลัวไม่ท้อ วีรชนนปชขออาสาไล่เผด็จการ เราสูญเสียญาติมิตรไปเมื่อวันที่สิบเก้านะครับ วันที่สิบเก้าทุกเดือนเราต้องมารำลึกถึงนะครับ ขอสู้ตายเผด็จการร้ายทำลายชาติไทยสู้ด้วยใจสงบสันติและอหิงสา ตายเป็นตายคนรุ่นใหม่หัวใจสั่งมา เกียรติประวัตินั้นนาเธอทุนไว้กับนปช เลือดในกายสละได้เพราะถูกข่มเหง เอามันคงมาแบ่งให้ยำเกรงให้กลัวให้ท้อ เลือดไทยเข้มนักเพราะรักชาติไม่กลัวไม่ท้อ วีรชนนปชขออาสาไล่เผด็จการ ครับ <laughs> ก็ ขอเป็นแรงใจให้พี่น้อง ให้ได้ประชาธิปไตยเต็มใบกลับสู่ประเทศไทยขอให้มีความสุขกันทั่วหน้านะครับขวัญเมืองบึงมาลานอำลาไปก่อนพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ครับนะฮะจบลงไปกับบทเพลงจาก นักนักร้องนะฮะของนปชของเรานั่นเองครับพี่น้องครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ มาถึงเวลานี้ครับพี่น้องครับนะฮะเวลาที่หลายๆคนก็รอคอยเราได้ประกาศไว้เมื่อตอนหกโมงเย็นนะฮะตั้งแต่ข้างต้นแล้วนะครับตั้งแต่เปิดเวทีเรามาดูกันนะครับกับผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้นะครับที่ เขาเป็นถึง